สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ผมโด่ง Nattanun Siricharoen ครับ
วรลักษณ์ บัวหวังสิริเจริญค่ะ
วันนี้ที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ลักษณ์ครับ เรามายืนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะคะ หน้าถ้ำขุนน้ำนางนอนค่ะ
ครับ ก็วิธีการเดินทางก็คือเราก็ขับรถมาแล้วก็จะมีจุดจอดนะฮะ
ค่ะ
เวลาจอดรถหลังจากนั้นทีมงาน
อืม
นะฮะซึ่งก็บริหารจัดการอย่างดีเลย นะฮะมีรถสองแถวมารับ
อืมค่ะ
แล้วก็คนขับสองแถวเราโชคดีได้เจอ
คนที่เข้ามาใน ถ้ำในช่วงวันแรกๆตอนที่หมูป่าติดอยู่ในถ้ำนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็ มาแวะตามจุดที่ สามารถจะถ่ายรูป นะฮะ ก็อันนี้บอกไว้เผื่อว่าเดี๋ยวใครอยากจะมาตามรอย
แล้วก็มีรถรางขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะอืมใช่ค่ะ
ด้วยนะครับรถทั้งรถสองแถวแล้วก็รถรางนะครับ ก็
ค่ะ
ค่าบริการนี่ก็เริ่มต้นจาก 20 บาทคนละ
แล้วแต่บริจาคด้วย
20 แล้วก็ต่อมาก็แล้วแต่บริจาคนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ไล่มาแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าการบันทึกประวัติศาสตร์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะเป็นของโลกไปแล้วนะครับ
อืม อืม อืมใช่
ซึ่งอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์พี่เหลิมนะฮะรุ่นพี่ของผมที่คณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาวิทยาลัยศิลปากรท่านได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
ในการที่จะทำบันทึกด้วยผลงานศิลปะครับ
สวยงามมากนะคะก็ประทับใจแล้วก็ซาบซึ้งใจค่ะแล้วก็เราได้เห็นถึงกำลังความเขาใช้คำว่ารวมเป็นหนึ่งเดียวของประชาชนนะคะทั้งชาวเชียงรายและทั่วโลกเลยตอนนั้นที่มาช่วยหมูป่าที่อยู่ในถ้ำข้างหลังเนี่ยค่ะ
สวยงามมาก ครับ ครับ
ข้างหลังนี้แต่จุดที่ไปติดเนี่ยไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะคะเข้าไปอีก11กิโลเมตรค่ะ
ครับ ครับ
อ่า
ก็เราก็เลยอยากบันทึกเอาไว้นะครับก็มีตอนนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะ
ค่ะ เยอะนะชาวต่างประเทศเยอะนะคะค่ะ
เยอะเยอะนะครับตอนนี้มานะครับเราเองก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูภายในว่าเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่ได้ดูข่าว
อืม อืม
ติดตามข่าวมาแล้วก็ เหตุการณ์นี้ก็ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์ด้วย
ใช่ใช่ไม่ได้ดูเลย <laughs> ค่ะ
ครับผมก็ มีโอกาสก็ค่อยไปดูนะครับ
นะใครไปแวะดูค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นการรวมแรงรวมใจกัน
อืม
มนุษยชาติเนี่ยเมื่อเราเกิดเหตุเพศภัยทั้งหลาย พวกเรารวมตัวกัน
อืม
แล้วก็ลืมเรื่องของชาติภาษาความแตกต่างใดๆรวมใจกันเพื่อ
อืม
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือค่ะ
เพื่อนมนุษยชาติด้วยกันครับนี่เป็นสิ่งที่ขอชื่นชมและยกย่องจริงๆผู้ว่าราชการจังหวัด
ณขณะนั้นด้วยค่ะท่านณรงค์ศักดิ์ค่ะ
ณขณะนั้น ท่านน่ารัก ท่านน่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าน้ำพระทัย
อืม
ของ
ผมตั้ง ตั้งโรงทาน
ครับผม
ตลอดเลยนะคะ 24 ชั่วโมง
เรียกว่า พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของพวกเรานะครับ แล้วก็ ภารกิจนี้จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจาก เพื่อนๆที่มีความรู้ต่างๆจากนานาอารยประเทศนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
มาช่วยกันแล้วก็
ต้องใช้ผู้ที่มีเป็นเขาเรียกว่าเป็น specialist นะคะถึงจะเข้าไปข้างในได้
แล้วอีกคนหนึ่งซึ่งถือว่าถูกบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์โลกก็คือจาแซม
อ่าใช่มี
ครับ
อนุสาวรีย์ของท่านและพิพิธภัณฑ์สวยงามมากนะคะใครที่แวะมาต้องแวะมาดูประวัติแล้วก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามด้านบนซึ่งปั้นได้สง่างามแล้วก็หันหน้ามาทางถ้ำนะคะ
ครับ ครับ
เดินเข้ามากำลังเก็บของอุปกรณ์ทุกอย่างเพื่อเข้ามาช่วยหมูป่าทั้ง 13 ชีวิตเป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก
ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในถ้ำนางนอน
ค่ะขุนน้ำนางนอนค่ะ
นะครับ ครับผมประวัติศาสตร์นิดเดียวก็คือว่าจริงๆแล้วมาจากเรื่องที่พระราชธิดานะครับ
อืม
ทรงพบรักกับชายที่เลี้ยงม้า
อืม
แต่ก็แน่นอนครับ
อุปสรรค
มีอุปสรรคปัญหานะครับเนื่องจากว่า
มี ค่ะ
พระราชบิดาพระราชมารดาไม่เห็นด้วยนะครับดังนั้นทั้งคู่เพราะด้วยความรักนะครับ
อืม อืม
ก็เลยเรียกว่าหนีออกมา
อืม
แต่แล้ววันหนึ่งนะครับก็เป็นจุดที่ ชายคนรักนั้น
อืม
ออกไปหาอาหาร หนีเข้ามาในป่าเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าทหารกองทัพ
ค่ะ ตามมา
ตามมาทันแล้วก็
อืม
เรียกว่า ทำร้ายนะฮะจนเสียชีวิตนะฮะ
อ่าแล้วเสียชีวิต
ส่วน พระราชธิดาก็ยังคอยอยู่เขาบอกว่าให้คอยอย่าไปไหนนะฮะ ไม่รู้ว่า ชายเลี้ยงม้าคนรักของตัวเองนั้นเสียไปแล้วนะฮะ
อืม อืม
จนทหารตามมาเจอ นะฮะก็ทูลเชิญกลับไป
ระวัง
ในวังแต่ว่าด้วยความรักนะครับพระราชธิดาก็ดึงเอาปิ่นผมใช่ไหมครับมาแทงที่ขมับจนเลือด
ค่ะ
ไหลนองแล้วก็กลายเป็นเหตุที่มาของ
ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะคะใช้นางคำว่านางนอนก็คือพระราชธิดานอนเสีย
ด้วยนะ ครับ
พระชนม์อยู่ตรงนี้
ครับผม
ค่ะ
คร่าวๆนะครับ
เป็นตำนานค่ะ
ก็เป็นตำนานนะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปนะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะได้ ค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราสองคนนะครับเข้ามาอยู่ในถ้ำนางนอนแล้ว
อืม
ที่จังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ครับ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2561 ช่วงเดือน
25 มิถุนาค่ะก็ช่วยออกมาได้วันที่ 11 กรกฎาคม
รวมประมาณ 17 วัน
17
กว่าๆนะครับมีนับ
แต่ดูเหมือนนานนาน
นานๆครับ
ลุ้นกันทุกวันทุกคืนค่ะ
ตอนนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ก็จะให้ดูได้แค่
โถงเขาเรียกโถงหนึ่งนะคะ
โถงหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ก็เป็นทาง นิดหนึ่ง
อืมก็กลัวว่าเดี๋ยวจะอันตรายนะครับแต่สิ่งที่เราได้มาเจอก็คืออะไรครับอาจารย์ครับเอาผมใกล้
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าโทษนะคะเขาเรียกว่าหินย้อยนะคะเนี่ยลูบไปนี่คือแบบน้ำนะคะน้ำเต็มมือเลย
ๆอืม
น้ำนะคะเนี่ย ที่อาจารย์โด่งบอกว่าหมูป่ารอดชีวิตได้เพราะสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมน้ำบริสุทธิ์ดื่ม
น้ำที่ไหลใช่แล้วไหลตลอดเวลาและเย็นมากนะคะมันก็เย็นสบายมาก
ตรงนี้จะเห็นแบบว่ามีแสงที่ว่าเป็นจุดที่น้ำไหลชัดๆขึ้นมาอีก
อ๋อ ตรงนี้จุดนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ
อืม ครับ
นี่นะคะนี่จะเป็นน้ำ
อืมอันนี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นความโชคดีนะฮะของทาง ทีมหมูป่านะครับ
ก็เมื่อกี้มีเขาเรียกว่า ระดับวัดน้ำเป็น
ระดับวัดน้ำ
real time นะคะใช้คำว่าออนไลน์ real time คือเป็นการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนดีใจเพราะว่า ตรงโถงนี้ค่ะถ้าเดี๋ยวทางไลน์นะคะ
อืม
โถงที่เราเห็นเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำในหน้าน้ำนะคะ
อืม โอ้นี่น้ำหยด
เนี่ยค่ะพื้นที่ทุกคนยืนอยู่เนี่ยค่ะคือน้ำเพราะฉะนั้นไอ้ระดับวัดน้ำตรงนั้นเนี่ยจะช่วยตรงที่ว่าเมื่อน้ำขึ้นมาถึงระดับที่ไม่ปลอดภัยแล้ว
ครับ อืม อืม
เซ็นเซอร์จะแจ้งปิดถ้ำคือจะเป็นแบบแก้ปัญหายั่งยืนดีใจ
อืม งั้นเราก็จะเดินไปตรงนั้นนะครับ
ระวังหินนะคะจะหล่น
จะเดินไปดูตรงที่อาจารย์ลักษณ์พูดที่เมื่อกี้เราไปดูนะครับ ตรงนี้ก็
น้ำจะเดินไปกับเราด้วยนะคะ
ต้องยอมรับนะครับว่าโอ้เป็นถ้ำที่การช่วยชีวิต
ยากมาก
ยากยากครับ
ยากมาก
มันสลับซับซ้อนแล้วก็ใหญ่มากครับ นะ ดูนะครับ
ข้างหน้า
นี่ก็
อันนี้ข้างบนก็จะเป็นโถงที่เดินขึ้นไปชม
เนี่ยนะ ครับ
เรียกว่าประติมากรรม
อืม
ธรรมชาติสร้างสรรค์
ครับ
หินย้อยที่เป็นรูปภาพดู
ครับ
จินตนาการได้
ครับอ่านี่
นี่คือส่วนที่ลึกที่สุดนะคะคือต่ำที่สุดของถ้ำที่เป็น station one นะคะ
อืม ครับ
เวลาจริงและออนไลน์นี่นะคะ ICT ค่ะช่วยชีวิตได้ค่ะ
เนี่ยนะ
คือเมื่อปริมาณน้ำขึ้นมาถึงในปริมาณที่อันตรายแล้วนะคะก็จะได้สั่งปิดถ้ำทุกคนจะรู้แล้วว่าน้ำมาเพราะเวลามาเร็วมาก
อืม อืมอืม
ต้องใช้เซ็นเซอร์แบบเลย
อืม
ก็จะต่อขึ้นไปข้างบนนะคะเซ็นเซอร์ ขึ้นไปถึง station ข้างบนข้างหน้าก็จะมีสระ
อืม
ของ
ครับ
นะคะคุณแม่นางนอน
อืม ครับ นี่ก็เลยพามาชมนะครับถ้าเกิดว่า กัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับอยากมาดูด้วยตัวเองก็สะดวกก็นัดกันนะครับกับญาติกาเพื่อนฝูงที่จะมาดูที่ว่า เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของโลกไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ
ทำไมถึงช่วยเหลือยากลำบากเหลือเกินก็มาเห็นสภาพถ้ำนะคะว่า
ครับ
โอ้โห ยากจริงๆ
ยากจริงๆครับ
แล้วมีทางเข้าทางเดียวออกทางเดียวด้วยไม่คือยาวไปไม่สามารถทะลุตรงไหนได้
ครับ
ที่ตอนแรกมี solution แรกว่าจะเจาะทะลุเขาเข้าไปช่วยก็หนาเกินไปทำไม่ได้เนาะ
อืม ครับ เท่าที่เราได้ขับรถก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะฮะเราก็เห็นภูเขาแบบว่าเทือกเขาเนี่ยแบบว่ายาวมากนะครับ
อืม ยาวมาก ยาวมาก
เอาละครับอาจารย์ลักษณ์ครับ
ค่ะ
ก็เราพาชมเพียงแค่นี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ขอให้
เดี๋ยวถ้ามีอะไรสนใจเนาะเราค่อย
ครับ
พาไปดู
ให้ประเทศไทยของเราและนานาประเทศนะครับ มนุษยชาติของเรารักกันช่วยเหลือกันโลกนี้มีแต่สันติสุขมีแต่สันติภาพนะครับ
อืม ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผม bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ